ามเช้าใครช่วยเราคอยอาบน้ำไอ
อืม
ยามเย็นใครเพียนบอลร้องเพลงกล่อม
อืม
เฝ้าถนอมยามจะนอนนอนเตือนยาย
อืม
ใครคนนั้นรักดวงฉันรักดวงใจ ไม่ใช่ใครก็คนนั้นคุณแม่ฉันเอง
เก่งจังเลยเพลงอะไรคะ
เพลงยามเช้าค่ะ
เพลงยามเช้าค่ะใครร้องเอ่ย ใครเป็นคนร้อง
เมนี่ น้องฝาค่ะ
น้องฟ้าร้องโอ้โหใครขอใครสอนใครสอน
เมนี่ เมนี่ เมนี่กับ เมนี่กับเชนเดียเมนี่กับแพทริกค่ะเล่นที่โรงเรียนค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องฝาค่ะ
อยู่ห้องไหนคะ
อยู่ห้องแตงโมค่ะ
โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนอนุบาลแถวแก้วค่ะ
อ่าหันมามองกล้องหน่อย สวัสดีสวยๆด้วยค่ะ ไหนลองแนะนำเป็นภาษาอังกฤษสิ My name is อะไร
My name is Handle Key Banana. My picture is me and the girl and the who. My name is Thailand. Thank you.
โอ้โห มัวได้ดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ